สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เรามีผลไม้แปลกมาให้เพื่อนๆทายกัน
เนี่ย
เป็นไอ้นี่นะคะ ต่างคนต่างคิดเห็นไม่เหมือนกันป๊าป๊าบอกว่ากล้วย ย่าน้อยบอกว่าเอ่อย่าน้อยบอกว่าอะไรนะย่าน้อยบอกว่ามะละกอเฟรมบอกว่ามะม่วง
ไหนให้เพื่อนชมลูกก่อนมันคืออะไร มันแตงกวาหรือเปล่าเนี่ย
แตงกวาอะไรมีสีส้มด้วย
ไหนดูตูดดูตูดดูตูด
ตูด
ตูดแหลมไหมล่ะ
แล้วนี่ดู
นะหัว
ให้ตาพรตายดิ
มันสุกแล้วด้วยนะเนี่ยกลิ่นหอม
อ่าเพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนถ่ายกันเข้ามาสิ
เฟรมเฟรมว่าเป็นมะม่วงเพราะว่าแบบ กลิ่นเหมือนมะม่วงเลย
อ่าให้เพื่อนให้เพื่อนดูลูกอีกทีหนึ่ง
กลิ่นเหมือนมะม่วงที่ สุกแล้ว
ชัดๆ เพื่อนเพื่อนลองถ่ายกันเข้ามานะครับมันคือลูกอะไร
นี่ ทายลงคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลย
ผลไม้แปลกเมืองไทยอีกหนึ่งชนิด
อันนี้อันนี้คือต้นต้นไม้หลังบ้านเรา
มีที่บ้านน้องเฟรมที่เดียวใช่ไหม
มัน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 ร่วงอ่ะน้องเฟรมอ่ะเดิน
มันสุกหรือยังคะ
สุกแล้วกินมันหอมน่ากินมากเลยแล้วเราแบบนึงนะเฟรมจะบอก เรื่องเล่าก็คือเฟรมอ่ะ ตื่นมาเฟรมอาบน้ำเสร็จแล้วเฟรมก็เดินไปเล่นจักรยานหลังบ้านไปไปมามา ก็ว่า เอ๊ะรถมันไปเจออะไรขวางหน้าทำไมล้อมันไม่หมุนเลย ลงมาดู ผลไม้แปลก แล้วมันหล่นอยู่ เนี่ยสองสองต้นเลยนะเฟรมจะเดาให้มันมีสองต้นเฟรมไม่รู้ต้นอะไรอ่ะคือมันมีอยู่สามต้นด้านหน้าเฟรมอ่ะต้นมะละกอด้านฝั่งนี้เฟรมเป็นต้นมะม่วงด้านฝั่งนี้เฟรมเป็นต้นกล้วย
มาเอง
ลูกอะไรอ่ะ ส่วนฝั่งนี้ ตกลงมันลูกอะไร
อ่าให้เพื่อนดูอีกทีหนึ่ง อ่าก่อนปอกชิมอ่าแล้วเราไปปอกชิมกันดู
เดี๋ยวเราจะปอกด้วย <laughs> ใช้วิธีปอกกล้วย เรา <laughs> จะใช้วิธีปอกกล้วย <laughs> ขำด้วย ผลไม้แปลกเมืองไทยเราจะปอกกัน ทำไมมันแข็งจังเลยมันใช่กล้วยไหมเนี่ยแข็งอะ
เอาฟันกัดดึงเลย
ไม่เอาอะจะแกะ
ปากกัด
แกะแบบ เออได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่เดี๋ยวค่ะ กลิ่นมันคล้ายๆมะม่วงเลยอะ เซ่ เอือโอ้ ยังยังยังไม่บอก เดี๋ยวเราจะให้ชมอีกที ประมาณนี้นะแล้วเราก็จะแกะเปลือก ก้อนมันไม่เหมือน กล้วยเลยอะว่าถ้าเป็นกล้วยมันจะไอ้นี่ได้ เป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ ไปหาเด็กมาแป๊บ
ปอกย้อนปอกลงดิ เออ
หน้ามันเหมือน
ลากลงไป
เฮ้ยเหมือนมะม่วงจริง
ยาวๆเลย
ถึงเวลาเฉลยแล้วว่ามันคือลูกอะไร อุ้ย ว้าว
ไม่ต้องเฉลยไงให้เขาตอบ
นะครับซื้อข้าวหน่อยครับ
ข้าวอะไร
ตอนนี้ มาถึงเวลาเฉลย นะคะกดอัดยัง ก็คือตอนนี้นะคะเราอ่ะจะให้เวลาเพื่อนๆ กด คอมเมนต์อย่าขี้โกงนะ อย่าแอบดูเฉลยก่อนนะ ขี้โกงนี่ปรับฟาวนะ ถึงเวลาเฉลยภายในสามสองหนึ่ง
ข้าวผัดใครกินลูก
ทะแด้ใครทายถูกบ้าง แล้วก็ทายอีกว่ามันคือลูกอะไร
เอาเราไม่ปล่อยให้หมดหรอคะ
ไม่ต้องข้าว
มันน่ากินมากอ่ะ
ไอ้นั่นหนูไม่รู้เป็นอะไรกับแดดตอนเวลาไปกรอกน้ำเดินเดินแดดพอจะกรอกน้ำร้อนทำไมมีแดด
แดดแดดมันร้อนมันจะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบายอย่างเงี้ย
วันนี้วันพฤหัสบดี
หรือว่าบ้านเพื่อนๆบ้านไหนมีลูกแบบนี้มั่งไหม
ใช่หรือว่าบ้านบ้านเพื่อนๆอ่ะมีใคร
ลอง ลองบอกกันเข้ามานะ
มีผลไม้แปลกบ้างถ้ามีผลไม้แปลก ส่งมาให้แฟนดูหน่อย
เฟรมก็เพิ่งเคยเห็นใช่ไหม
ใช่ ไม่รู้ด้วยซ้ำนะว่าลูกนี้คือลูกอะไรแต่เฟรมขอเดาเป็นมะม่วง นี่ขนาดสีปอกออกมาแล้วเหมือนมะม่วงเด๊ะๆแล้วเราต้องลองชิมนะ
ต้นเขาอยู่ใกล้กับต้นกล้วยต้นเขาอยู่ใกล้กับต้นมะละกอ
แล้วก็ต้นมะม่วง
ต้นอยู่ใกล้กับต้นมะเฟือง
มะม่วงด้วย
อ่าแล้วเขาจะออกมาเป็นลูกอะไรล่ะคะเนี่ย
ใช่หรือว่าอย่าบอกนะว่ามะละกอมะม่วงมะเฟืองแล้วก็กล้วยมันผสมพันธุ์กัน
อ่า ลองชิมดู
ไม่รู้อ่ะสีสีมันเหมือนมะเฟืองด้วยนะ และตอนตอนแรกอ่ะป๊าป๊าเกือบบอกว่าเป็นมะละกอแล้วด้วยแต่เขาตัดสินใจอีกทีแล้วบอกว่าเป็นกล้วย แล้วมันจะคือลูกอะไรผลไม้แปลก เมืองไทย ผลไม้แปลกในเมืองไทย
เราก็ไม่เคยเห็นด้วยนะ
ไว้ไว้ ไม่เคยเห็นจริงๆ อันนี้คือลูกเล็กนะเฟมจะปอกไม่ค่อยถนัดถ้าเป็นแบบ มะม่วงลูกใหญ่เฟมก็จะปอกถนัดกว่านี้อันนี้คือที่ปอกมะม่วง
เฮ้ยเจอหน้าก็หาทั้งปีอะเราอ่ะ
กลิ่นมะม่วงชัดมาก ไม่รู้นะว่าจะใช่มะม่วงหรือเปล่า บอก ตัดลวกตัดล่วงตัดล่วง ควับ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  ชุบ ใกล้จะเสร็จแล้วใกล้จะได้ชิมแล้ว ผลไม้แปลกเมืองไทย มันคือต้นอะไร มันคือลูกอะไรอ่ะ ลูกคือมันนิ่มมากอ่ะ เหมือนเหมือนมันไม่มีไส้อ่ะ
เนี่ยลองกัดเลย
กล้วยหรือเปล่าอ่ะ
ลองกัดเหมือนกล้วยสิ
กัดไม่ได้
อร่อยไหม
กัดเหมือนกล้วยเข้าไปไม่ได้
อร่อยไหม
อ่ะ
มีเม็ดไหม
มี
ไหนโชว์สิ
ถ้าเป็นกล้วยมันไม่มีเม็ดนะ
รสชาติเป็นยังไงคะ
คงไม่ใช่กล้วยแล้วล่ะ เหมือนมะม่วง รสชาติหวานๆอ่ะ
เม็ดใหญ่ไหม อร่อยไหม
คล้ายๆมะม่วงอ่ะ แต่ว่าแค่แบบลูกมันเล็ก ปกติมะม่วงลูกเล็กเฟรมไม่เคยเห็นมันสุกนะ แปลกๆ ไม่รู้ใช่มะม่วงเปล่า
มะม่วงพันธุ์กล้วยหอม หรือมะม่วง มะม่วงพันธุ์ กล้วยไข่
อืม
ให้เพื่อนชมลูกทีดิ
เฟรมกัดไว้แล้ว
รสชาติเป็นมะม่วงนะครับ
ใช่
แต่รูปทรงเหมือนอะไร เหมือนกล้วย
อืม
ดูเม็ดสิ ดูเม็ดสิ
เนี่ยมันเหมือนมะม่วงของแท้เลยอะ
หรือมะยงชิด
มะยมชิดลูกเล็กกว่านี้ลูกอ้วนกว่านี้แล้วก็
ไม่ยาวใช่ไหม
ไม่ยาวขนาดนี้ดูก่อน มะยมชิดลูกเท่านี้
อร่อยไหม อร่อยไหมตกลง <laughs> กินคนเดียวเลยไม่แบ่งเลย
ไม่แรง
แล้ว
จะกินคนเดียวไม่หมด
แล้วเฉลยเพื่อนๆได้ยังตกลงมันคือลูกอะไร
มะม่วง
<laughs> ครับ
มะม่วงแปะ
เพื่อนเห็นแล้วน้ำลายไหลแล้ว ขอตัวลาไปก่อนดีกว่า เดี๋ยวเพื่อนจะอดใจไม่ไหวแล้ว
ไปหาซื้อเอานะแต่คงหาซื้อไม่ได้
มีที่บ้านเราเฟรมที่เดียวใช่ไหม
เด้า ใช่ มันออกหลายลูกอยู่นะจริงไหมวะ
เดี๋ยววันหลังไปถ่ายที่ต้นให้ดูใช่ไหม
ค่ะ
โอเค คลิปนี้ขอตัวลาก่อนดีกว่า เพื่อนๆน้ำลายสอแล้ว <laughs> อย่าลืมอะไร
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ แล้วก็กดเยี่ยมกดหัวใจเฟรมเยอะๆด้วยนะ คอมเมนต์มาเลยนะ ถ้าใครทำผิดอย่ากดแก้
อ่า
ทำขี้โกงนะ
อ่า บ๊ายบาย